สวัสดีครับวันนี้ผมมายืนอยู่ตรงถนนดอนนกส่วนตรงบริเวณศาลากลางและโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เอาสายไฟลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็เข้าดำเนินการจัดภูมิทัศน์และก็จัดทำไฟส่องสว่างนะครับซึ่งถือว่าตอนนี้กระบวนการก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับและต่อไปเราก็จะเอาสายไฟลงดินที่ถนนชนเกษมช่วงระหว่างสี่แยกแสงเพชรจนกระทั่งถึงสะพานนฤทธิ์ และถนนตลาดใหม่จากโรงแรมวังใต้จนถึง หน้าโรงเรียนเทพมิตรนะครับเราจะให้ผู้รับเหมาเริ่มดำเนินการในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับซึ่งอาจจะ รบกวนและเกะกะการจราจรต้องกราบขออภัยชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ไว้ณโอกาสนี้นะครับ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าจับมือและก้าวไปด้วยกันภายใต้วิสัยทัศน์มีธรรมาภิบาลทำงานเพื่อประชาชนขอบคุณมากครับ